ไอ้ล้มหัวขมำตำดินไปเวลาฝึกควายใหม่นะ อนาคตลูกเราไม่มี แต่ถึงแม่เรียนน้อยแต่แม่ก็อยากให้ลูกได้เรียนใช่ไหมเข้ากรุงเทพเลยตัดสินใจเงินเดือนน้อยก็ช่าง พอได้อาทิตย์หนึ่งนี้มัน ยังไงเริ่มมีไส้เดือนน่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ สายน้ำนั้นก็ยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำเกษตร น้ำเป็นปัจจัยที่มีหน้าที่นำพาธาตุอาหารสารอาหารต่างๆ เข้าสู่รากลำต้น กิ่งก้านสาขาต่างๆของต้นพืชนะครับทำให้ต้นพืชนั้นเจริญเติบโต แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือดินครับคุณผู้ชม เพราะดินที่ร่วนซุยดินที่โปร่ง ดินที่มีไส้เดือน ดินที่มีธาตุอาหาร ซึ่งดินเหล่านี้ก็จะเปรียบเสมือนมีโรงงานผลิตปุ๋ยที่อยู่ในดินคอยสร้างธาตุอาหารต่างๆให้กับต้นพืช เพื่อให้ต้นพืชนั้นมีความอุดมสมบูรณ์และเจริญเติบโต สร้างรายได้ให้กับอาชีพเกษตรกร แน่นอนครับว่าเกษตรกรในวันนี้เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มีความเข้าใจในน้ำในดิน และความเข้าใจนี้เองก็ได้นำพาเขาให้ไปรู้จักกับแนวทางเกษตรดินดี ซึ่งเป็นแนวทางที่เน้นการทำให้ดินดีมีไส้เดือนนั่นเอง คุณผู้ชมไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับว่าเกษตรกรชาวนาหญิงแกร่งท่านนี้ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนั้นเขามีวิธีการดูแลผืนดินของเขาอย่างไร และดินที่ดีสามารถมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้จริงหรือไม่ ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับในรายการดินเปลี่ยนชีวิต ฤดูการเกี่ยวข้าวเริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านหนองตุอำเภอเพญจังหวัดอุดรธานีท่ามกลางแสงแดดจ้าของฤดูหนาวแต่ไม่ได้ทำให้ชาวนาระอุร้อนจนเกินไปเพราะอย่างน้อยแสงแห่งวันใหม่ก็ช่วยคลายความเหน็บหนาวให้กับพวกเขาได้บ้าง
แม่ไผอุบลลาอยู่หนองตุหมู่5ตำบลเพนอำเภอเพนอุดร บ้านเลขที่122จ้ะ
ข้าวสีทองเหลืองอร่ามเต็มท้องนาของนางไผอุบลลาเป็นข้าวรุ่นที่ 7 ที่ได้ผลจากการใช้รูปแบบเกษตรดินดีซึ่งเธอไม่เคยผิดหวังหลังตัดสินใจนำรูปแบบนี้มาใช้กับนาข้าวเพราะตกมาปีนี้ข้าวของเธออุ้มท้องเต็มรวงอุดมสมบูรณ์กว่าปีก่อนๆด้วยซ้ำไปสำคัญกว่านั้นสภาพดินที่เคยแห้งแข็งกระด้างไร้ความร่วนซุยในอดีตได้ปรับสภาพตัวของมันเองกลายเป็นดินร่วนอุ้มน้ำฝนกระทั่งสามารถผ่านพ้นฤดูแล้งอันยาวนานในพื้นที่นี้มาได้
พอได้อาทิตย์หนึ่งนี้มันยังไงเริ่มมีไส้เดือนน่ะเนี่ยพอข้าวมันพอน้ำมันจะลดนะไส้เดือนมันจะขึ้นมาเกาะตรงตามต้นข้าวเรา แต่ไม่ถึงว่ามันไม่ใช่ว่าต้นข้าวเราตายนะมันจะเขียวเป็นธรรมชาติ มันจะแตกต่างกันกับแปลงข้างๆเลย ปีที่แล้วมันฝนก็มาช้าเหมือนกัน แต่ว่าปีนี้มันพิเศษอะไรอ่ะ มันก็มาช้านะมันมากันยานะฝนนะ แต่แม่หว่านตั้งแต่เดือนปลายพฤษภาวันที่เท่าไหร่ ยังไม่ทำก่อสร้างเฉยอยู่หว่านไว้แล้วทำก่อสร้างเฉย
ในพื้นที่อำเภอเพญจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแหล่งน้ำมากนักเพราะชาวนาต้องเผชิญกับฤดูแล้งแทบทุกปีดังนั้นวิถีชีวิตของชาวนาไม่ได้ต่างไปจากชะตากรรมนาข้าวของพวกเขาที่ต้องทานทนกับความแห้งแล้งแต่จะมีสักกี่คนและกี่ท้องนาที่สามารถผ่านพ้นวิกฤตแล้งมาได้ นางไผอุบลลาคือหญิงแกร่งแห่งท้องนาในหมู่บ้านแถบนี้ที่ยังคงมีวิถีชีวิตอยู่กับความเป็นลูกชาวนาภาคอีสานร่วมกับชาวบ้านส่วนใหญ่เพราะไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขจะอดหรืออิ่มและจะร้อนหรือหนาวเธอก็เคยผ่านมาแล้วทั้งนั้น
ปลายพ.ศ. 15ปุ๋ยมา ปุ๋ยเคมีมา สมัยก่อนนี้30กว่าไร่นี้แม่พ่อจะใส่แค่4ถุง จะได้ข้าวประมาณ700หรือ800กว่าถัง แต่มันจะยังไม่ตายแต่เขาจะ ใช้ควายอยู่ใช่ไหม ใช้ควายไถอยู่พวกเรานี่ก็ช่วยมือมันถึงหึกไงกำเชือกข้างนี้ก็กำหางไถใช่ไหมไอ้ล้มหัวขมำตำดินไปเวลาฝึกควายใหม่นะ น้ำก็เท่านี้ใช่ไหมรองเท้าก็ไม่มีใส่นะสมัยก่อน
จริงอยู่ที่เรื่องราวในอดีตของหญิงแกร่งแห่งท้องนาคนนี้ดูจะยากลำบากสำหรับคนในยุคสมัยปัจจุบันแต่เมื่อเธอผ่านมันมาได้เรื่องราวเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าที่ชวนให้หลายคนสนใจไปพร้อมกับรอยยิ้มของหญิงนักสู้ชีวิตแห่งท้องนาผืนนี้
เวลาเราเกี่ยวข้าวอย่างนี้เราก็ต้องได้ยีหาบไปสีลูกหลายคนใช่ไหมข้าวไม่พอกินอย่างมากก็400กว่าถังลูก8คนพ่อแม่อีกเป็น10ใช่ไหม นึ่งข้าว วันละ3เที่ยวเท่านี้ <laughs> ไม่อิ่มสมัยนี้นึ่งถ้วยเดียวก็จะกินไม่หมด
ลมหนาวพัดผ่านมาเป็นระลอกนางไผใช้พื้นที่ใกล้เถียงนาเล่าเรื่องราวในอดีตให้พวกเราฟังอย่างเป็นกันเองแม้ว่าชีวิตของเธอแทบไม่เคยผ่านความสมหวังมาก่อนก็ตามแต่อย่างน้อยเธอก็พยายามหาวิธีการผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นมาจนได้
สมัยก่อนคุมถุงชนเราไม่ได้รักกันหรอกตัดสินใจแต่งงานกับเขาใช่ไหม ไม่รักเดี๋ยวอยู่ไปมันก็รักเองก็อยู่เขา8 ปีมันดูไปไม่ได้อนาคตลูกไม่มีเย็นมาเพื่อนมาเที่ยงคืนก็ยังไม่กลับเรานี่แพ้กินกัญชานะมันขึ้นไปกินบนเถียงนาอย่างนี้นะก็เลยได้เลิกกันไง แม่ก็ได้ปีหนึ่งแม่ก็เข้ากรุงเทพเลย พอมันจะไปไม่รอดลูกก็จะไม่ได้เรียนใช่ไหมอนาคตลูกเราไม่มี แต่ถึงแม่เรียนน้อยแต่แม่ก็อยากให้ลูกได้เรียนใช่ไหม เข้ากรุงเทพเลยตัดสินใจเงินเดือนน้อยก็ช่าง
นั่นเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่ผ่านมาเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงที่ต้องเผชิญอาจจะมากมายกว่าที่เราได้รับรู้ผ่านการเล่าจากปากของนางไผแต่อย่างไรก็ดีเรื่องราวเหล่านั้นก็เป็นเสมือนภาพความทรงจำเก่าๆที่เธออดจะถ่ายทอดให้คนอื่นฟังไม่ได้โดยเฉพาะปัญหาที่ท้องนาแห่งนี้เคยเผชิญมา
ชาวบ้านเขาก็ถอนหญ้านะของแม่ก็ มันก็แห้งอยู่อย่างนี้แหละเอ๊ะทำยังไงว่าจะมาถอนว่าจะมาพรวนใหม่นะว่าจะมาไถใหม่เพราะว่าเราหว่านนะมันไม่ออกใช่ไหมแต่ว่าเรามันแก้ไม่ตกที่มันตายนี่แหละตายเป็นหย่อมๆนี่ แต่ว่ามันไม่ตายคอรวงเหมือนชาวบ้านเขาใช่ไหม
ในอดีตเธอเข้าใจว่าการหว่านสารเคมีลงสู่ท้องนาเป็นจำนวนมากนั้นยิ่งจะทำให้ผืนดินอุดมสมบูรณ์แต่ต่อมาผืนดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็ค่อยๆเสื่อมสภาพกลายเป็นดินแห้งแข็งกระด้างจนเธอและสามีเกือบตัดสินใจทอดทิ้งผืนนาไปทำงานต่างถิ่นเพราะผลผลิตที่ได้นั้นไม่เคยคุ้มทุนกระทั่งครอบครัวนี้ได้รู้จักกับแนวทางเกษตรดินดี
ทุกปีแม่จะทอผ้าใช่ไหมปีนี้แม่ว่าจะทำไร่ข้าวโพดเพราะว่าทำถั่วใช่ไหมถั่วฝักยาว มันไปแซงกับเขามันเข้าตลาดไม่ได้ ถ้าอยากพิสูจน์ก็มาดูนาแม่เนี่ย พอข้าวมันพอน้ำมันจะลดนะไส้เดือนมันจะขึ้นมาเกาะตรงตามต้นข้าวเรา
สนับสนุนโดยทอชตราคบเพลิง เราเชื่อว่าปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยปุ๋ยที่ดีมีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์
คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้ว คุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ แล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
สนับสนุนโดยทอชตราคบเพลิง เราเชื่อว่าปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยปุ๋ยที่ดีมีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์
ทุกปีแม่จะทอผ้าใช่ไหมปีนี้แม่ว่าจะทำไร่ข้าวโพดเพราะว่าทำถั่วใช่ไหมถั่วฝักยาว มันไปแซงกับเขามันเข้าตลาดไม่ได้ ถ้าอยากพิสูจน์ก็มาดูนาแม่เนี่ย ทอดให้ชีวิตใหม่กับแม่ มันเหมือนเปลี่ยนชีวิตของชาวนาที่เพิ่งคล้ายๆเพิ่งเริ่มจะ เดินไปข้างหน้าใหม่
คุณผู้ชมครับแนวทางเกษตรดินดีนั้นยังคงเป็นวิธีการการทำเกษตรด้วยธรรมชาติ เป็นแนวทางที่เน้นการทำให้ดินดีมีไส้เดือน คุณผู้ชมจะหาอะไรมาใส่ในดิน จะเอาอะไรมาเติมในดินก็ได้ ขอให้ดินนั้นเป็นดินที่ดีแล้วมีไส้เดือนเกิดขึ้นมา นี่แหละครับคือแนวทางเกษตรดินดี เหมือนอย่างเช่น เรื่องราวความสำเร็จของชาวนาหญิงแกร่งท่านนี้ เมื่อเขาเชื่อว่าถ้าดินดี ดินก็จะอุดมสมบูรณ์ ผลผลิตก็จะงอกเงย รายได้เป็นกอบเป็นกำจากอาชีพเกษตรกรที่เป็นเสมือนอาชีพที่หล่อเลี้ยง ทุกอาชีพบนโลกใบนี้ ก็จะพบกับคำว่าความสำเร็จนั่นเองครับ ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านของนางไผเป็นเสมือนลูกจ้างที่ไม่เอาค่าแรงในฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวผลผลิต อาหารบ้านๆอย่างส้มตำกลายเป็นเมนูราคาถูกจากท้องนา ที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้อ เพราะส่วนประกอบทุกชนิดสามารถหาได้จากท้องนาผืนนี้ทั้งนั้น ข้าวเหนียวร้อนๆถูกเปิบจากมือ กินกับอาหารง่ายๆจากท้องนา สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตอันเรียบง่ายและพอเพียงที่แตกต่างจากวิถีการกินของคนเมืองอย่างสิ้นเชิง เพราะแม้ว่าพวกเขาจะต้องทำงาน แต่ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ซึ่งดูจะแตกต่างกับลูกจ้างของเอกชนในเมืองใหญ่ที่ต้องทำงานตามคำสั่งของผู้จ้างในเวลาเดียวกันนี้ ข้าวเต็มรวงปกคลุมผืนนากว่า 10 ไร่ผืนนี้ เรี่ยวแรงของเพื่อนบ้านช่วยให้ข้าวบางทุ่งถูกเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จ ผลผลิตในปีนี้เป็นที่พอใจอย่างมาก เพราะมันอุดมสมบูรณ์กว่าในอดีต ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมานางไผ่ได้นำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับผืนนา จนดินที่เคยเสื่อมสภาพเพราะสารเคมีและวิกฤตแล้งอันยาวนาน ค่อยๆปรับสภาพเป็นดินดีมีไส้เดือน
ทอดให้ชีวิตใหม่กับแม่ ให้ชีวิตใหม่กับแม่ ให้แม่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ มันเหมือนเปลี่ยนชีวิตของชาวนาที่เพิ่งคล้ายๆเพิ่งเริ่ม จะเดินไปข้างหน้าใหม่
สิ่งสำคัญกว่านั้น สิ่งที่เธอเห็นได้ชัด คือจำนวนของไส้เดือนที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งไส้เดือนก็กลายเป็นพนักงานพรวนดินที่ไม่จำเป็นต้องเสียค่าจ้าง เพราะการพึ่งพารูปแบบเกษตรดินดี ได้ดูแลดินตามระบบระเบียบของธรรมชาติอย่างสมบูรณ์
ถ้าเรา ไถพรวนดินครั้งแรกนะลงไปครั้งที่สองถ้าเราหว่านทอดไว้แล้ว เราลงไปเราจะรู้เลย มันจะไม่เป็นหนังหมู พูดตามบ้านนอกเราเนาะมันจะไม่เป็นหนังหมูหนังควายงัวหนังควาย ที่จริงธรรมดานี่ไถไว้สมัยก่อนนี่สมัยใส่เคมีใหม่ๆเดินลงไปมันจะตึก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  เดี๋ยวนี้ลงไปไม่ได้ ถ้าอยากพิสูจน์ก็มาดูนาแม่เนี่ย ของทอดเนี่ย ถ้าไถไว้ หรือถ้าฝนตกมาไม่ได้ไถเดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวเสร็จก็ลงมาดู มันจะถึงเนี่ยตรงครึ่งขาเลย
ไม่ได้มีเพียงท้องนาเท่านั้นที่อุดมสมบูรณ์เพราะรูปแบบเกษตรดินดีที่เธอนำมาใช้ ยังมีพืชพันธุ์อีกหลากหลายชนิดในผืนดินแห่งนี้ที่ต้องพึ่งพาดินอันอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังและผักสวนครัวหลากหลายชนิด และในอนาคตเขาได้วางแผนไว้ว่าจะนำพืชหมุนเวียนมาปลูกในท้องนาเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย
ก็แม่ก็ถ้าเลิกนาเสร็จปีนี้ว่า ทุกปีแม่จะทอผ้าใช่ไหมปีนี้แม่ว่าจะทำไร่ข้าวโพดว่าจะลงซะหน่อยสัก2 ถุง จะทำข้าวโพดเพราะว่าทำถั่วใช่ไหมถั่วฝักยาว มันไปแซงกับเขามันเข้าตลาดไม่ได้ อีตอนทำนาเสร็จแม่ก็ทำข้าวโพดเนี่ยกับมันแจว มันจะขึ้นงามมาก <laughs> จะลองพื้นเฉยๆปีนี้ว่า น้ำมันเยอะ ว่าจะเอาน้ำบ่อตัวเองทำว่าจะทำนาปังด้วย พอได้กิน
แม้ว่าอดีตอันแสนยากเข็ญของเขาจะผ่านมานานสักเพียงใดแต่หัวใจของหญิงวัยกลางคนผู้นี้ยังคงจดจำประสบการณ์ที่ลูกชาวนาอย่างเธอเคยเผชิญ ท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอาจทำให้ชาวนาหลายคนเลือกจะเพิ่มผลผลิตของตัวเองด้วยสารเคมีหลากหลายชนิดแต่สำหรับนางไผ่ไม่จำเป็นต้องเร่งผลผลิตของตัวเองขนาดนั้นเพราะปัจจุบันดินที่ดีได้สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องนาจนสามารถเก็บเกี่ยวได้ตามช่วงเวลาที่กำหนด
อยากให้ ชาวนาเรานะเกษตรกรเราทุกคนน่ะกลับมาใช้ ไอ้พวกนี้แหละพวก ที่มันไม่มีสารเคมีของทอดเนี่ย ที่ว่า ใส่แล้วมันปลอดภัย แล้วมันก็ได้ดินที่ดีกลับมา
ผืนดินที่เคยเสื่อมสภาพกลายเป็นขุมทรัพย์แห่งท้องนาเพราะผลผลิตจากข้าวแต่ละรุ่นมันได้สร้างเม็ดเงินหล่อเลี้ยงครอบครัวของนางไผ่ไม่ขาดมือจนเพื่อนบ้านหลายคนในละแวกนี้ได้เข้าไปมาหาสู่เพื่อเรียนรู้วิธีการปลูกข้าวและพืชพันธุ์อื่นๆโดยใช้แนวทางเกษตรดินดี
พันธกิจ
ฐานัท
ของฉัน
มูลทองสงรายงาน
ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปร
ทอดให้ชีวิตใหม่กับแม่พอได้อาทิตย์หนึ่งนี้มัน
สุขของฉัน
ยังไงเริ่มมีไส้เดือนน่ะ
นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ
เนี่ยพอ ข้าวมัน พอน้ำมันจะลดนะ
รับเวลาจาก
ไส้เดือนมันจะขึ้นมาเกาะตรงตามต้นข้าวเรา
จะ
แล้วมันก็ได้ดินที่ดีกลับมา
ญาณให้กับเธอเป็นพันธกิจรับ
ร่วมแชร์ประสบการณ์ผู้ที่ใช้แนวทางเกษตรดินดีได้ที่ 089-635-0608 หรือ Facebook Torch Group เรื่องใดได้รับคัดเลือกออกอากาศรับของที่ระลึกจากทางรายการ ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางททบ 5
พ่อแม่หนูก็มากมายหนี้สินภาวะดิน ทุกคืนตกกลางคืน ต้องออกไปกรีดยาง ท่านพร่ำสอนต้องเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีแค่มีลวงตานำพาแต่ความยากจนจะไม่จน อีกต่อ
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช